เอาละฮะทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนนั้นมีสูตรในการฟาร์มเงินไหม ใช่ครับผมจะมาแจกสูตรในการฟาร์มเงินนั่นเอง โคตรง่ายเลยครับแต่ว่า สิ่งที่โคตรโคตรโคตรของสำคัญหนึ่งบล็อกนี้แล้วก็บล็อกไหนวะ บล็อกนี้ แล้วก็บล็อกทั่วไปนี่แหละแต่ว่าผมจะใช้บล็อกนี้เป็นหลัก มาเริ่มขั้นตอน อันแรกเราก็แค่สร้างแบบนี้สร้างแบบนี้เป็นชั้น อันนี้เราก็แค่สร้างตัวบวกแต่แต่ว่าทุกคนนั้นก็ไม่ต้องสร้างแบบรูปบวกก็ได้นะ สร้างแบบว่าเป็นแนวตรงก็ได้ เมื่อเราทำแบบนี้เราก็แค่ไปยืนตรงนี้ ก็ ทุกทุกคนเห็นอันที่มันแบบว่า อันนี้ไหมครับ อันนี้ เห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นบอ คือมันจะถัดมาจากที่มันแบบว่า เป็นอันที่มันจากตรง กด กดให้ระวังนี่แหละกดให้ระวังแบบนั้นนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ ผมเรียกว่ามันจะสามารถขยับได้มันคือโคตรสำคัญเลยนี้ ขั้นแรกเราก็แค่อยู่ตรงนี้แล้วก็ขั้นตอนที่สองแล้วก็วางบล็อกกาว ขั้นตอนที่สามเราก็แค่ลบข้างหลังนี้เพราะว่ามันจะหนักเกิน และขั้นตอนที่สี่ก็ ไปแล้วจ้า ละคือบล็อกที่ผมใช้ อู้ด่านใหม่เหรอ เฮ้ยเจ๋ง เจ๊ แต่แต่ว่าหวังว่ามันจะไม่มีด่านบีบซอสมะเขือเทศนะ ถ้าใครนั้นเจอด่านว้าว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  คนคนนี้เขาก็ใช้บังมันผมแต่ว่าเขาน่าจะเร็วกว่าผมแน่นอน แล้วทีนี้ก็ลอยพ้นไปแต่ว่าทุกคนนั้นอย่าอย่าขึ้นไอ้ตรงนั้น เป็นอันเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไปถึงด่านสุดท้ายคุณนั้นจะเสียใจไปตลอดกาลเพราะว่าคุณนั้นจะตาย เพราะฉะนั้นต้องผ่านที่จุดสีดำๆเฮ้ยเรือมึงเป็นเหี้ยอะไร ผ่านที่จุดสีดำๆที่ตอนนี้เรือผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ มันจะหมุนอย่างเดียวเนี่ยแหละ แล้วก็นี่คือด่านที่สวยงามมากที่สุดที่ผมน่าเคยเห็นแทมปานก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรในการทำ damage เลยฉะนั้นด่านด่านนี้มันจะง่าย ง่ายเพราะว่ามันมีก้อนหิน อู้เกือบ ให้คุณนั้นตั้งใจในการเล่น แล้วก็ควบคุมให้มันดีๆด้วยไม่งั้นมันจะเป็นแบบผมซิกซักแต่ถ้าคุณนั้นจะเดินหน้าคุณนั้น มันนั้นจะต้องมาแลกกับการกระโดดหนึ่งก้าว ว่าการกระโดดนั้นอาจจะเพิ่มให้เรานั้นมีความสูงมากขึ้น แล้วก็มันจะเป็นแบบผม ฮึมโคตรยากลำบากเลย แต่สำหรับใครที่ บอกว่าโอ้ไอ้ไอ้ชิบหายมัน หวังว่าผมจะไม่โดนไพ่นะเพราะว่าเรือผมมันช้ามาก ทุกคนก็แค่ดูจากขนาดเฮ้ยเริ่มเริ่มเลยไปแล้ว จอดจอดจอดเจอก่อนอีหนู อีหนู เออ แล้วทีนี้แล้วก็ไปแค่นี้แล้วก็ด่านนี้เราต้องไปเร็วไม่งั้นมันก็จะ มีโดนตีข่วยนี้เออ ใช่ไหมชาวคนนี้ ตามตูด แล้วทีนี้ก็มาตรงนี้แล้วก็อู้ด่านผึ้งโคตรสวยเลยแต่ว่าคุณน่าต้องระวังผึ้งไตด้วยนะครับ แล้วก็ด่านนี้โคตรง่ายเลย แล้วตอนนี้เรือผมน่าจะ กูเกือบแล้วกูเกือบไปสวรรค์แล้วไอ้ควาย เอ๊ะหรือมึงหันตรงตรงนี้ควาย แม่งเรือโสกัง แล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปนั่นคือเรือผมน่าจะบังคับไม่ดีอู้ ตอนแรกเราก็แค่ ลอยว่างๆในการพ้นแล้วก็ให้มันแบบว่าตกอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเรือผมมันจะไปข้างหน้าอยู่นิดนึงแล้วทีนี้แล้วก็ไปแบบนี้ แต่ถ้าคุณนั้นแบบว่ากระโดดปุ๊บเอ้าแล้วมันไปไม่ได้คุณเห็นบล็อกเกาไหมนั่นแหละกูคุณก็แค่กดบล็อกเกา อืม เกือบไม่รอดแล้วกูกดบล็อกเกาทันได้เวลาฮ่าฮ่าได้เวลาเอาสมบัติฟรีแล้วกู เอ๊ะ เอ๊ะ ฮึม เพราะว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆ yes มาเลยหนูเข้าถึงกูมาเลยนะครับผมแจกสูตรแล้วนะเราไปหาใช้ดู อุปกรณ์ก็มีตามนั้นเลยคลิป คลิปแรกสุดเลยครับ โคตรง่ายบายบายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนเองครับท่านผู้ชมบายเลยขวย